สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่บัสตี้นะครับเรามาถึงแล้วบัสตี้นะฮะใครไม่รู้จักตรงนี้ก็ถือว่าเชยนะครับบัสตี้เป็นจุดศูนย์กลางปารีสเหมือนกันนะครับเป็นแหล่งย่านท่องเที่ยวเหมือนกันสำหรับนักเที่ยวราตรียามค่ำคืนนะครับยามค่ำคืนบาร์ผับ ร้านกาแฟร้านอาหารนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวันนี้พูดมากคอเริ่มแห้งแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปดูฮะไม่ต้องพูดอะไรเยอะไปดูกันเลยนะครับจัดป้า
Smoke weed every day.
ตามมาเลยครับตามมา นี่ครับแถวนี้ นี่ครับได้ข่าวว่าแถวนี้ บาร์ผับเยอะมาก นี่ครับได้ข่าวว่าแถวเนี้ยครับ สาวตึมบาร์และผับเยอะมากครับนะครับ เย่ น่ารักน่ารักนะครับสาวฝรั่งเยอะ
ดีใจซะด้วย
เย่
แล้วมึง
แถวนี้นะครับก็จะเป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารเป็นบาร์อะไรครับมีร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารไทย ร้านอาหารฝรั่งอะไรเงี้ยครับ วันนี้วันเสาร์นะครับอากาศไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่ก็ดูเงียบๆนิดนึงแต่ก็พอมีคนนะครับพอมีคน นะครับ พอมีคนอยู่นะครับวันนี้ แต่ตอนนี้เรามาเร็วไปมั้งปกติคนเขาเที่ยวก็เที่ยวกันเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
มีความสว่างเลย
เอออ๋อปรับได้เหรอ อืม ว้าวน่ารักสาวสวย สาวสวยมากครับเมื่อกี้น่าจะเป็นสเปนมั้งถ้าจำไม่ผิด
ตำรวจเฮีย
อ่า อันนี้ผับนะครับอันนี้เป็นผับที่เคยมาประจำนะครับวันนี้ปิดนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับก็ปิดแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปหาร้านนั่งชิวๆกันรู้สึกคอแห้ง นะฮะ เป็นไงครับในย่านนี้นะฮะมันก็จะเป็นซอยเล็กๆ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ได้ที่แล้วนะครับ ได้ที่ทำเลแบบชิวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาดูเมนูกันนะฮะ ว่าจะสั่งอะไรนะครับ ก็อ่านไปอ่านมาเจอเมนูนี้ครับ ไหมไทยนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวมาสั่งดูแล้วกันสั่งกินดูแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวผมจะสั่งไหมไทย ครับตอนนี้เราก็สั่งแล้วนะครับเราจะดูว่าอันไหนอร่อยผมก็สั่งโมจิโต้ตอนแรกผมว่าจะสั่งไหมไทยแหละแต่ว่าผมดูมันอาจจะเป็นเหมือนน้ำหวาน สำหรับสาวๆนะผมก็เลยเอ้ยเปลี่ยนมาเป็นโมจิโต้ใส่แอลกอฮอล์ธรรมดาดีกว่าฮะ เออ โอเคครับเดี๋ยวเรามานั่งดื่มกันวันนี้ก็ชิวๆแค่นี้ที่ ที่บัสซี่ครับนะฮะ ครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับได้โมจิโต้มาครับนะฮะ ก็ ชิมดูก็รสชาติใช้ได้ครับ สดชื่นเลยครับทีนี้ สังเกตนะครับหลอดที่นี่เขาไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นหลอดกระดาษนะครับ หลอดสำหรับเอ่อนี่เขาเป็นหลอดกระดาษแล้วนะครับ ไม่ใช่หลอดพลาสติกนะฮะ อื นุ่มมาก
นุ่ม
ลื่นคอแบบ สุดยอด มันจะมีกลิ่นกลิ่นมะนาวครับกลิ่นมะนาวแบบเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็กลิ่นเอ่อเมนทอนนะครับอืม กลิ่นใบสะระแหน่ครับ บ้านเราเรียกสะระแหน่ครับ Merci
กี่บาทเนี่ย
ฮะหก
เท่าไหร่
หกเอง
หกเหรอ
เออ ถูก Ça paye combien? Dix เนี่ยครับ ไม่แพงด้วยครับ ร้านนี้แค่หกยูโรอ่ะ เออ ชิวๆครับ ไม่ถึงสิบ ไม่ถึงสิบ แต่รสชาติก็ใช้ได้นะ เออ ใช้ได้มาก
เอามาอีกแก้วสิ
โอ้ละละม่วง เนี่ยครับ ล้างโควิด เอาเลย เนี่ยครับ ล้างโควิดนะครับ โควิดมันอาจจะติดอยู่ที่คอครับ มันโควิดติดอยู่ที่คอแล้วก็ เอาแอลกอฮอล์เข้าไปล้างมัน อ้าว ชิบหายแล้ว ใบสะระแหน่เข้าไปตันหลอดครับ ดูดไม่ขึ้นนะครับ ชื่นใจครับ สุดยอด เยี่ยมมาก
Two hours later.
From streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me.
Your voice is your singing so clear. I just can't believe what I hear, but I can relax when you're near. And then I'm under you're falling in love. You're falling in love, making me wait. A temperature rising, feeling so.
สวัสดีครับนะฮะชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับนะฮะโปรดติดตามคลิปหน้านะครับ โอเคนะครับ จัดไป